เพราะฉะนั้นทุกคนเชื่อครูนะคะการรวมตัวกันน่ะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเหมือนที่พี่ลุงไปใต้ กลับมาพลังพี่ลุงล้นมากทั้งที่พี่ลุงเป็นคนพลังล้นอยู่แล้ว นะคะพี่หนุ่มกับพี่ลุงแยกกันเล่าเลยค่ะแล้วพี่ลุงบอกว่าพรเชื่อไหม เขาเดินทางไปหาน้องๆอ่ะ เงินไหลเข้าเขาอ่ะ ประมาณไม่รู้น่าจะ7 หลักกรี๊ดไหมทุกคน พี่หนุ่มเทรด Forex ก็โอ้โห ทุกคนเทรดได้แบบเป็น6 หลักอ่ะแล้วพี่ลุงก็เงินไหลเข้าน้องๆสั่งของรัวมากโบสั่งยาสีฟัน100น้องดาสั่งของมีดาวมีเดือน ทีมของครูพี่ปาน คือปังสุดยอดพี่ปานก็โทรไปหาแม่ปุ้ยให้ช่วยส่งของนู่นนี่ทุกคนพลังงานที่พวกเรามาแบ่งปันกันน่ะ มันถ่ายทอดถึงกัน เวลาเราอ่ะไปนั่งคุย เราจะไม่เมาท์มอยเรื่องใครเสียเวลาจำไว้นะ เทคนิคครู กับผู้บริหาร เราจะไม่เมาท์มอยแม้กระทั่งเราอ่ะควรจะพูดถึงเรื่องลูกๆเราเราก็ไม่พูด นอกจากเราประชุมทุกคนนอกจากเรานัดประชุมอย่างเช่นในแบรนด์มีปัญหาแบบนี้นะลูกๆเรามีปัญหาแบบนี้นะเราต้องมาช่วยกันแก้เราถึงจะนัดประชุมผู้บริหารนะคะบอร์ดผู้บริหาร แล้วก็เอาเลขาอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่เราอ่ะไปกินหรือไปเที่ยวเราจะไม่คุยแตะน้องๆเลยเราจะคุยแต่เรื่องบวกเรื่องดีเรื่องแบบโอ้โหทุกคน แล้วพลังงานพวกเรามันเต็มนะคะแล้วเพราะเราส่งแต่เรื่องดีให้กันน่ะพลังงานมันเต็มคุณเชื่อไหมว่าครูอ่ะ รับแบบโอ้โหเกิน7 หลักอ่ะแบบ ทุกคนอันนี้พูดเรื่องจริงนะมันพูดไม่จริงไม่ได้ไงครูรับ7 หลัก พี่รุ่งรับ7 หลักครูวิปานก็รับออเดอร์ลูกรัวๆครูอยากให้เทคนิคเนี้ยมันติดตัวพวกคุณไปเวลาพวกคุณรู้สึกจิตตก คุณอย่าไปคุยกับคนที่ตกไปกับคุณจำไว้ เวลาคุณพยายามที่จะหาแนวร่วมในเรื่องลบๆอย่างเช่นคุณไม่พอใจใครหรือว่าไม่พอใจแม่ทีมลูกทีมไม่พอใจคน คุณพยายามอย่าหาเรื่องชวนคนอื่นเขาคุย แล้วก็แบบเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเพราะว่าคนที่คุยกับคุณน่ะเขาจะได้ลบไปด้วยเพราะเขาก็จะลบกลับมาหาคุณเหมือนกันเหรอหูยมันไม่น่ารักเลยเนาะโอ้อย่างเงี้ยทุกคนเขาไม่มีใครขัดเราไงคุณเข้าใจไหมเขาก็จะคอยตามมันทำให้พลังงานน่ะดิ่งลงเหว แล้วพอ ทุกคนไม่ใช่แค่ดิ่งลงเหวนะเดี๋ยวเงินมันหายไป เดี๋ยวเงินมันหายไปอย่าทำ เชื่อครูครูผ่านมาแล้วทุกคนผ่านมาเยอะเรื่องพวกนี้แต่ถ้าเกิดเรานะชวนกันเมาส์มอยเรื่องดีโอ้ยนู่นนี่แบบเรื่องดีอะอะไรก็ได้อะทุกคนเรื่องไปทำบุญเรื่องพระเรื่องวัดที่ดีๆพูดดีๆอะ มันเสริมพลังเสริมบุญครูกับผู้บริหารพูดกันเรื่องไป ทริปเหนือเนี่ยทริปที่เนี่ยตลอดเลยเราประทับใจเราพูดที่ว่าไป หมื่นลี้เราพูดกัน3รอบแล้วเราพูดกันเรื่องที่เราประทับใจน้องๆเราพูดกัน 3-4 รอบแล้วเราพูดกันเรื่องอาหารที่เหนือเราพูดกันเรื่องแคบหมูอร่อยเราพูดกันเรื่องบรรยากาศดีเราพูดกันเรื่องที่พักสวยเราพูดแบบเนี้ย ตลอดเลยทุกคนไม่ว่าเราจะนั่งตรงไหนเราก็พูดเรื่องนี้เราอยู่ในรถเราก็พูดแต่เรื่องนี้ทุกคนดูสิ ครูและผู้บริหารข่าวดีเยอะมากเพราะเราจับพลังงานได้แล้วนั่นหมายความว่าครูค่ะจับพลังงานความโชคดีได้แล้วนั่นหมายความว่าครูและผู้บริหารไปในทิศทางเดียวกันแล้วแล้ววันนี้คุณล่ะอยากโชคดีไหมแต่ไม่ใช่ว่าคนเราไม่มีปัญหาจะพูดปรึกษาใครไม่ได้ไม่ใช่นะคะมีปัญหาอะไรปรึกษาเลยค่ะปรึกษาแม่ทีมปรึกษาลูกทีมแต่พยายามอย่าเป็นการใส่ร้ายป้ายสีนินทาแต่เป็นการปรึกษาว่าเราควรจะคุยกับผู้บริหารดีไหมเราควรจะคุยกับครูวิพรดีไหมเราปรึกษาเรื่องนี้กับครูวิพรดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องไป เป็นการว่าร้ายผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจำไว้เลยนะใครที่ปรึกษาครูครูจะไม่เคยอยู่ข้างใครเลยครูอยู่ข้างความยุติธรรม นะคะไม่มีใครที่เป็นลูกรักลูกชังไม่มีใครที่ VIP ไม่ VIP ครู บอกพี่ลุงกับพี่ป่านเสมอการบริหารนะคะเราต้องอยู่ภายใต้ทางสายกลางไม่มีคำว่าลูกรักลูกชังไม่มีคำว่าคนนี้ไม่ขายคนนี้ขายไม่มีคำว่าเราไม่ชอบคนนี้เราชอบคนนี้เราอยู่ทางสายกลางเพราะเราอยู่ทางของความยุติธรรมนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนอยากสำเร็จแบบครูอยากเป็นมหาเศรษฐีแบบครูอยากร่ำรวยเงินเข้าทีละ7หลัก7หลัก7หลัก6หลัก7หลัก6หลัก7หลัก ลองทำแบบครูดูแล้วคุณจะรู้ว่าเฮ้ยรู้นี้ทำนานแล้ว